ป่ามา
สวัสดีค่ะวารีสายน้ำชาแนลนะคะ
มันเข้าไปได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอเนี่ยบ้านแบบนี้
วันนี้ ก็จะมา
ไม่ได้เหรอ
ทำคลิป
แบบนี้ได้ไหม ได้ บ้านแบบนี้เขาเรียกว่าบ้านกระท่อมกระต๊อบมันไม่แข็งแรง
กิจกรรม เล่านิทานนะคะ
เวลาหมาป่ามา
เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์เนาะคุณแพ้
มันเป็นยังไงเป่า นี่เสริมประสบการณ์
กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ
เป่าพิ้วไปเลย
เล่านิทานค่ะ
ตอนนี้กำลังเล่านิทานอยู่เนาะ หมาป่ามันเป่าบ้านหลังนี้ปลิวกระจายไปเลย มาดูบ้านหลังนี้บ้าง
ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปให้ด้วยนะคะ
บ้านหลังนี้เขาแข็งแรง สร้างด้วยไม้ เนาะ นี่มีพื้นด้วย แล้วก็อยู่สูง บ้านหลังนี้ยกพื้นสูง ทำด้วยไม้ ส่วนบ้านหลังนี้คือบ้านตึก ใครมีบ้านตึกสวยๆอย่างนี้บ้าง
มี
กูมี หนูมีทุกบ้านเนาะ กระต๊อบก็มี ตึกก็มี อ้าว ทีนี้เราจะมาดูลูกหมู
ตังแม่ หนูเข้า
ลูกหมู3ตัว
ปะ
ดูสิ 1 2 3 1 2 3 กับ
อุ้ย
หมาป่าเจ้าเล่ห์
ตองเด็ก
ฉันเป็นหมาป่า หมาป่าเจ้าเล่ห์นะ
ปลา
ดูสิว่ามันเจ้าเล่ห์ยังไง
เน็กไม่เห็นเน็กไม่เห็น
อันนี้หมู3ตัว นี่เจ้าหมู3ตัว การครั้งหนึ่งซึ่งนาน สามพี่น้องไปอยู่บ้านใหม่ พ่อแม่ สอนว่าสามัคคีไว้ดูแลอย่าให้ใครมารังแก คุณแม่บอกว่า คุณแม่กับคุณพ่อบอกว่านี่ลูก เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะให้หนูไปอยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะ ไม่ต้องมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วหนูโตแล้ว หนูจะต้องแยกออกไปอยู่ต่างหาก เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะทำบ้านให้คนละหลังละหลัง แล้วก็ให้สามัคคีกันนะ ให้รักกัน รักกัน รักกันไว้ นี่ เสร็จแล้ว
ฉี่เหรอคะ
หมูหนึ่งพี่ใหญ่ ไปสร้างบ้านฟาง หมูตัวแรก เป็นพี่ พี่ใหญ่ไปสร้างบ้านแบบนี้ ง่ายดี ไม่ต้องเหนื่อยเนาะ สร้างแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ส่วนหมูตัวที่สองน้องกลาง สร้างบ้านด้วยอะไร ไม้ อันนี้ไปหาไม้มาไปตัดไม้มา มาเลื่อย เอาเลื่อยมาเลื่อยใช้ตะปูตอกก๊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 อกเนี่ยสร้างบ้านจะเสร็จแล้ว นี่พี่ใหญ่บอกว่าอ้าวน้องกลาง สร้างบ้านยังไม่เสร็จเหรอยังไม่เสร็จเลยฉันต้องไปหาไม้ในป่าโน่น นี่บ้านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่ ไม่ต้องเหนื่อย นี่ ไปดูหมูตัวที่สามสิ อ๋อหมูตัวที่สาม น้องสุดท้องบอกว่าไม่ได้ บ้านฉันจะต้องแข็งแรง ฉันไม่เอาฟางฉันไม่เอาไม้แต่ฉันจะเอาก้อนอิฐนี่เอาอิฐบล็อกมา กอ แล้วก็ฉาบด้วยปูน นี่ก็ไม่มีใครมาช่วย เนาะ น้องบ้านสร้างบ้านเองทำเอง
แม่หา เริ่มร้อง
น้องเก่งมากน้องสร้างบ้าน
เนี่ย น้องเก่งมากเลย
จะเสร็จไหมเนี่ย
ใช่ น้องเก่งมาก
ทีนี้ขณะที่พี่ใหญ่สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ไปนอนหลับคอฟฟี่ คอฟฟี่ คอฟฟี่ เจ้าหมาป่าก็ว่าเอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้มีเจ้าหมูสามตัว เข้ามาสร้างบ้านอยู่แถวนี้ฉันจะต้องไปส่องดูก่อนดูสิ มันอยู่กันยังไง ดูบ้านของมันสิแข็งแรงไหม ฉันจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย เจ้าหมาป่าก็มาแอบซุ่มดูด้อมด้อมมองมองดูเจ้าหมูตัวนี้นอนหลับ ดูสิ เสร็จแล้ว หมาป่าก็เข้ามาเฮ้ ไอ้เจ้าหมูอ้วน ชวนน้ำลายไหล เปิดบ้านไวๆอย่าให้รอนาน ไม่เปิดฉัน ให้บ้านเจ้าพังฟางปิวทั้งหลังช่างง่ายเสียจริง เจ้าหมาป่ามาก๊อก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 
พี่เข้าไป
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
พี่
ถ้าไม่เปิดข้าจะเป่าบ้านของเจ้า
พี่เข้าไป
เสร็จแล้วหมาป่าก็รวบรวมพลัง หนึ่ง สอง เป็นไงบ้าน
เป่าลูกโป่ง
พังหมดเลยได้แล้วเจ้าหมูอยู่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเจ้าหมาจาจะจับเรากิน เจ้าหมาป่าก็ไปไหนวิ่ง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  หมูก็วิ่งหมาป่าก็วิ่งตามเสร็จแล้วก็ มีพี่กลางบอกว่าอ้าวน้อง
พี่ทำไม
พี่ มาตรงนี้มาเร็วๆมาเร็วๆมาอยู่บ้านพี่ดีกว่า
หมาป่า
หมาป่าตัวนี้ก็วิ่งไป ตามไปแล้วก็ปิดประตูดังปัง ปิดประตูเจ้าหมาป่าก็
ถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
มาแอบดูฮ่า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 เดี๋ยวนี้เจ้าอยู่กันสองตัวใช่ไหมเดี๋ยวเถอะ ข้าจะพังบ้านเจ้าไปเปิดประตูเดี๋ยวนี้ เจ้าหมาป่าเป็นไง โอ้ยสั่นกลัว
มองครูแพรมองครูแพร
ทำไง ทำยังไงดีพี่จะเปิดประตูไหมเนี่ย พี่บอกว่าไม่เปิดไม่เปิด เดี๋ยวหมาป่าเข้ามา เจ้าหมาป่าก็บอกว่าเปิดไม่เปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้
มีคุณครูมาสังเกตการณ์ด้วยนะคะ การจัดประสบการณ์ครั้งนี
เสร็จแล้วหมาป่าก็รวบรวมพ้ลัง1 2 3เป่าบ้านหลังนี้เป็นไง พังไหม อ้อบ้านพังหมดเนาะพังกระจุยกระจายเจ้าหนูสองตัวก็ตายแล้วไม่ได้ไม่ได้เราไปหาน้องสุดท้องน้องเล็กของเราดีกว่า น้องเล็กบอกว่าเร็วพี่เร็ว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 เข้ามา เข้ามาบ้านน้องนี่พี่ก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ปิดประตูดัง ปัง เสร็จแล้วพี่บอกว่าน้องสุดท้องบอกว่านี่ พี่ไม่ต้องกลัวนะบ้านน้องแข็งแรงมากหมาป่ามันเข้ามาไม่ได้ เนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านหมาป่าก็มายืน ด้อมด้อมมองมองเอ๊ะ เราจะเข้าได้ไหมบ้านหลังเนี้ย เด็กๆว่ามันจะเข้าได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
มันเข้าไม่ได้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่าต่อว่า
กด Subscribe ให้วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ
หมาจะเข้าบ้านหลังนี้ได้ไหม
ไม่ได้
เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูต่อตอนนี้ครูแพรจะให้ทำกิจกรรมก่อน
สวัสดีค่ะ